เป็นเรื่องของคนบันเทิงค่ะนำทีมน้องๆขึ้นแสดงดนตรีเพื่อเป็นการชวนการระดมทุนหาเงินบริจาคช่วยเด็กกลุ่มของเด็กด้อยโอกาสนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นที่วัดพระบาทน้ำพุของจังหวัดลพบุรีค่ะ
ให้คนเล่าขานโรคเอดส์เป็นภัยสังคม อย่าเสพอย่าปล่อยใจไปตามอารมณ์ ชีวิตจะต้องถูกคมทุกข์ระทม
ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ทางด้านของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะคะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ BLESS for the Blue นะคะหยุดความเศร้าในหัวใจดวงเล็กเพื่อให้เด็กด้อยโอกาสพร้อมด้วยท่านเจ้าคุณอลงกตหรือว่าพระอุดมประชาธรวัดพระบาทน้ำพุของจังหวัดลพบุรีได้มีการนำทีมน้องๆจากบ้านธรรมรักษ์นะคะขึ้นแสดงความสามารถทางด้านดนตรีให้ผู้ใหญ่ใจดีได้เห็นความตั้งใจและความสามารถของน้องๆบรรยากาศในงานนี่ก็จะมีสามสาวใจบุญนะคะมีคุณหมิงชาลิสาบุญครองทรัพย์มีคุณตูนสุพัชชาปิตินันท์แล้วก็มีคุณหญิงสุกัญญาไรวินเนี่ยเข้าร่วมงานระดมทุนให้น้องๆเด็กด้อยโอกาสในวัดพระบาทน้ำพุก็มีการฝึกฝนทักษะให้กับเด็กด้อยโอกาสทั้งทางด้านดนตรีแล้วก็ทำการแสดงในงานด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะครับโครงการดังกล่าวก็เกิดจากความตั้งใจเพื่อรณรงค์ไม่ให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นและลดปัญหาผู้ที่ติดเชื้อนะครับพร้อมกับหาเงินบริจาคช่วยเด็กกลุ่มของเด็กด้อยโอกาสเพราะเชื่อว่าดนตรีจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจของเขารวมถึงเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาเหล่านี้นะครับได้มีชีวิตที่เข้มแข็งขึ้นทางนี้น้องๆยังออกแบบหลักสูตรเพื่อต่อยอดทักษะด้านดนตรีพร้อมที่จะขึ้นโชว์สู่เวทีนานาชาติกันได้ด้วยนะครับ
น่ารักจังเสียงเด็กเวลาร้องเพลงรวมกันเยอะๆน่ารัก
สดชื่นสดใสบ่ริสุทธิ์
ใช